มะม่วง รากแก้วมีสองรากแก้ว กับรากแก้วเดียว ปลูกพร้อมกัน ใหญ่ใหญ่โตต่างกันเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ปลูกมาพร้อมกันสามต้นนี่ครับ อันนี้ก็พร้อมกันเลยครับ เอาเม็ดมาลงปลูกพร้อมกันเลย อันนี้ สังเกตดูครับ อันนี้สองรากแก้วนะครับ เอามามัดเสียบมาปาดติดกันตรงนี้ครับ ความเจริญเติบโตต่างกันเยอะครับ เพราะ เพราะเขามีรากแก้วหาอาหารเข้ามาเลี้ยงลำต้น คือสองเท่าเลยนะครับ สำหรับต้นนี้ก็ดูครับ มีรากแก้วเดียวครับ เนี่ยครับ อันนั้นมีสองรากแก้ว ดู ปลูกปลูกพร้อมกันวันเดียวกันเลยนะครับ เอาเอาเมล็ดมาปลูกเหมือนกัน แต่ความ ความใหญ่ เจริญเติบโตต่างกันเยอะครับ ต่างกัน เยอะเลย แต่ที่นี่ก็พยายามปลูกแบบ สองรากแก้วเยอะครับ หรือจะปลูกสามรากแก้วก็ก็มีครับ แต่รากแก้วที่สามจะเอาไปปลูกลงดินก่อนถึงจะ เอามาเสียบเสียบตรงนี้อีกครับ แต่ตอนนี้อยู่ในกระถางยังไม่เอาไปลงดิน จะปลูก แบบสองรากแก้วก่อน ดูดีด้วยนะครับ อันนี้สามารถ เขาเจริญเติบโต เจริญเติบโต ดีนะครับ สองรากแก้วกับรากแก้วเดียว อันนี้รากแก้วเดียวครับ เวลานั้นเขาก็หาอาหารมาเลี้ยงลำต้นต้นเดียว เขามีสองรากแก้ว อันนี้เขามีรากแก้วเดียว เขาก็หาอาหารมาเลี้ยงลำต้น ได้แค่ รากเดียว ก็เหมือนคนนะครับ หา หากระตังสองคนย่อมได้เยอะกว่าคนหาคนเดียวครับ ต้นไม้ก็เช่นกันครับ ดูครับ อันนี้เขาจะแตก แตกกิ่งออกแล้วครับ อันนี้ยังไม่ไปถึงไหนเลยครับ ยังไม่แตกกิ่งเลย ต้นนี้แตกกิ่งแล้วครับ เพราะเขามี สองรากแก้ว เขาเลย อาหารเยอะ คนที่หาอาหารมาเลี้ยงลำต้น ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ